ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปัจจุบันอย่ามองข้ามโรงพยาบาลหลังเขาว่าล้าสมัยมาดูโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยแล้วท่านจะติดใจกาญจนบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
โรงพยาบาลเนี้ยดูทันสมัยบริการดีมากๆเลยส่วนของคนพิการพูดจาไพเราะ
สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ
โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยสุดยอด
เพียงก้าวแรกที่เดินเข้าอาคารของโรงพยาบาลท่านจะพบกับความทันสมัยสบายตา โอ อาร์ ของสถานที่เขานำระบบบัตรประชาชนมาผนวกเข้ากับระบบ ไอ ที ให้คนไข้ใช้ได้อย่างสะดวกสบายกับบัตรคิวข้อมูลโดยเฉพาะผู้พิการ
วันนี้เราทำให้มะขามเตี้ยเป็นมะขามสูงไปแล้วสูงสง่าเลยฮะ
อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลรัฐบาลมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมานานมากๆเราน่าจะทำได้ใกล้เคียงกับเอกชนด้วยซ้ำไปโดยที่ยังให้บริการฟรีอยู่อย่างแรกที่เราทำเลยก็คือสิ่งแวดล้อมเวลาเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปแล้วทำให้ผู้มารับบริการรู้สึกดีขึ้นผู้ให้บริการก็รู้สึกมีความสุขในการทำงาน
ผู้พิการและประชากรกลุ่มเสี่ยงไม่ถูกทิ้งขว้างรับการตรวจโควิดเหมือนคนทั่วไปหากเข้าไม่ถึงบริการ เอ ที เค การตรวจหาเชื้อด้วยตนเองเขาก็สอนวิธีสมัครทางโทรศัพท์มือถือผ่านแอปเป๋าตัง
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของสาธารณสุขบ้านเรานะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากครับต้องชื่นชมวิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการมีการปรับภูมิทัศน์คนไข้ที่เข้ามาโรงพยาบาลก็เห็นความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยสิ่งที่มีความแตกต่างเนี่ยบางทีอาการป่วยมันหายไปครึ่งหนึ่งนะครับนี้ต้องต้องชื่นชมนะครับท่านผอ.ยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ที่เยี่ยมมากเลย
ผู้พิการทางกายและทางหูทุกคนล้วนชมเปราะกับบริการนี้
มาเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก
ประทับใจครับผิดแปลกไปกว่าเดิมเยอะ
เมื่อก่อน
เหมือนชนบทตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ
แปลกและจำไม่ได้
ประทับใจจริงๆมาใช้บริการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย
ขอบคุณครับ
นี่สิของจริงที่ทำให้คนหลังเขาเท่าเทียมกับคนหน้าเขาแล้วขอรับ
คุณหมอสปสชหล่อแล้วก็เก่งด้วย
ขอบคุณครับ
ใจได้ไปเมืองกาญเหมือนได้กลับบ้านถิ่นเดิมของฉันธรรมชาติมากล้นละคนกันแถมคนที่นั่นขยันกันดี โอ้เมืองกาญจนบุรีแม้อีกกี่ปีก็จะไป ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากเชิญทุกคนไปชมโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยที่ตอนนี้โตขึ้นสูงขึ้นและบริการดีขึ้นนะ <laughs> จะบอกให้กาญจนบุรี
เมืองกาญจนบุรีแม้อีกกี่ปีก็จะไป